ก็สวัสดีเพื่อนๆนัก DIY แอมป์หลอดและเครื่องเสียงนะครับ วันนี้จะมาแนะนำลำโพงสำหรับแอมป์หลอดนะครับ Klipsch R51M นะเพื่อนนะ ถอดหน้ากากออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หน้ากากเป็นแม่เหล็กนะเพื่อนนะ นี่ครับ แค่ปล่อยมือเนี่ยมันก็จะดูดหน้ากากเข้าไปกับหาตัวมันนะนี่ครับเขาจะฝังแม่เหล็กมาที่มุมนะครับ4มุม นี่ครับโลโก้ก็จะเป็นสี rose gold นะเพื่อน ขนาดดอกเนี่ยครับก็อยู่ที่ 5.25 นิ้วนะ ผมลองวัดดูคร่าวๆนะครับ ก็ 5 นิ้วหน่อยๆนะครับ แต่ตามสเปคของมันคือ 5.25 นิ้วนะครับเพื่อนๆนะ ตัว tweeter นะครับ ให้ความถี่สูงถึง21 kHz นะครับ ความถี่สูงถึง 21 kHz ก็คือ หูมนุษย์เนี่ยจะได้ยินอยู่ที่ประมาณ 20 kHz แต่ว่าอันนี้ทำได้ถึง 21 kHz นะครับ โดยรวมแล้วก็ ดูสวยงามเลยนะครับนี่ครับ กรวยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ขอบจะเป็นยางนะเพื่อนนะ ไปดูสเปคกันเลยดีกว่าปะครับ ดู ตัวสเปคกันนะครับของ Klipsch R51M นะเพื่อนนะ Bookshelf Speaker นะครับ 2.5.25 นิ้ว 340 วัตต์นะครับ ราคาที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันอาจจะดูแพงไปนะครับ ผมซื้อมาน่าจะ 9,000 นะ ถ้าจะไม่ผิด 8-9,000 นี่แหละ 9,000 9,900 นะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ มีรูปภาพให้ดูเนาะ ถามว่า เหตุผล ทำไมที่ ตัดสินใจซื้อลำโพงรุ่นนี้มาฟังคู่กับแอมป์หลอดนะครับ มันมีอยู่2อย่างนะ ที่เราเอามาฟังกับแอมป์หลอดนะครับ สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยตัดสินใจเลือกนะเพื่อนนะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันดีกว่าครับ ว่าผมเลือกเพราะอะไรนะ นะครับสำหรับ เหตุผลที่เลือกตัวลำโพง Klipsch นะครับ Klipsch R51M Bookshelf Speaker เนาะ หลักๆเลยนะครับนี่ครับมันมีการตอบสนองความถี่นั้นด้วยนะ เขาเรียกว่า frequency response นะครับ ก็62 เฮิรตซ์นะครับ 62 เฮิรตซ์ถึง 21,000 เฮิรตซ์ นะครับ ก็ถือว่า ให้เสียงทุ้มเนี่ยที่ ไม่ต่ำมากเกินไปนะครับไม่ต่ำ มากเท่าไหร่ดีกว่านะไม่ต่ำมากเท่าไหร่แต่ว่าก็ให้เบสที่พอดีพอดีนะครับ ถ้าตัวซับวูเฟอร์เนี่ย ทำไมมันถึงลง เสียงเบสได้ลึกนะครับเสียงเบสมันลงได้ลึกก็คือ มันจะอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 35 เฮิรตซ์ นะครับไอตัว sub นะ เสียงเบสมันก็เลยลงต่ำนะครับ แต่ว่าพวกรายละเอียดเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินอะไรหรอกได้ยินแต่เสียงตึบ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 อย่างเดียวนะ ว่าแต่ว่าตัวลำโพง bookshelf ตัวเนี้ย ความถี่ที่มันตอบสนองก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้ เลิศหรูอะไรมากมายนะ ฟังได้นะครับ ค่าความไวนี่ อันนี้สำคัญนะครับสำหรับแอมป์หลอดนะ อันนี้สำคัญมากนะครับ ก็คือ ความไวเนี่ยให้มัน 90 dB ขึ้นนะสำหรับแอมป์หลอดนะครับ ค่าความไวก็คือ sensitivity ของลำโพงนะครับ ยิ่งตัวเลขตัวนี้เยอะๆเนี่ย ยิ่งขับง่ายนะครับลำโพงจะยิ่งขับง่ายนะครับ 93 dB ที่ 1 เมตร ก็ประมาณนี้หมายความว่าเราวางลำโพงไว้ 1 ตัวใช่ไหม สมมติว่าอันนี้เป็นลำโพงแล้วกัน อันนี้เป็นลำโพงนะ อันนี้ดอกลำโพง เราวัดระยะ จากลำโพงเนี่ย นะครับ ตำแหน่งฟังเนี่ย อันนี้เรานะ ยืนอยู่นี่นะครับ 1 เมตร วัดความไว วัดความดังได้เท่าไหร่ 93 เดซิเบล ประมาณนี้นะ นี่คือมาตรฐานของมันนะครับ 1 เมตร 93 เดซิเบล ถ้า ลำโพงที่มีความไวเท่าไหร่ สมมุติว่า 86 dB ก็คือ 1 เมตร วัดได้ 86 dB ความดังน้อยกว่า นั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวเลขน้อยๆ ตัวเลขน้อยๆ ลำโพงจะขับยากนะครับ ตัวเลขเยอะๆ ขับง่าย นะครับ เหมาะ กับ แอมป์หลอดนะครับ นี่เหมาะกับแอมป์หลอดนะครับ ค่าความต้านทานที่ 8 โอห์มนะ impedance นั่นเองนะครับ impedance ของลำโพงนะ impedance 8 โอห์มนะครับ ใครมีขด 4 โอห์ม ก็ถ้าเกิดจะใช้ลำโพงตัวเนี้ย ใช้ขด 8 โอห์มจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือกำลังขับ 85 วัตต์ สูงสุดได้ 340 วัตต์เลยนะครับ แต่ว่าผมลองเอาแอมป์หลอด 4 วัตต์ บวก 4 วัตต์นะครับ สบายครับ ผมฟังในห้องนั่งเล่นเนี่ย ลั่นครับ เปิดไม่สุดหรอกแอมป์หลอดนะครับ ผมใช้ EL เอ้ย ไม่ใช่ นะครับ EL84 Class A นะครับ ก็คือ SE นั่นเองนะ 4 วัตต์บวก 4 วัตต์นะครับ ขับได้นะครับ ลั่นนะครับ อันนี้ค่าความถี่ของคอร์สครับ เขาตัดความถี่ที่นี่ระหว่าง ตัว ดอกลำโพง mid bass กับลำโพงเสียงแหลมนะคำว่า bass reflex คืออะไรครับ ก็คือ port ออกหลังนะ รู ระบาย อากาศ ออก หลัง นะครับ bass reflex ก็คือ รูระบายอากาศออกหลังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นขนาดของมันนะ ผมวัดให้ดูตอนต้นคลิปแล้วนะครับ น้ำหนัก 5 กิโล ก็ถือประมาณนี้นะครับ เหตุผลที่ผมเลือกใช้ ลำโพงรุ่นนี้นะ เพราะว่ามันมี ความไวที่สูงนั่นเองนะเนี่ยครับ อันนี้คือสำคัญ อันนี้คือ ผมดอกจันไว้เลยนะครับ ค่าความไว 93 dB โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะครับ เอามาแบ่งปันกันแล้วกันเนาะว่าสำหรับคนที่หาลำโพงอยู่เนี่ย แล้วมันหายากนะครับ เข้าใจอยู่นะ มันหายากลำโพงแอมป์หลอดนะลำโพงวินเทจต่างๆ บางทีเสียงมันก็แบบ เสียงมันก็ไม่ค่อยชอบอะสำหรับคนรุ่นใหม่มันไม่ค่อยชอบ เพราะว่า มันจะดูแบบโหยหวนอะไรเงี้ยแต่บางคนก็ชอบนะครับ ก็แล้วแต่นะแต่ผมไม่ชอบนะ ผมชอบประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ